เฮ้ยดูตาสิ
เล่นกล้องนะ
นี่น่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราในช่องยายตัวเล็ก channel
ยายตัวเล็ก channel
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ
วัน่นี้เราอยู่ที่
ย ที่
Little Cat Cafe and Bistro แถวรังสิตค่ะ
Little Cat ใช่อยู่ ถ้าหาไม่เจอนะ พิมพ์ว่ามอรังสิตเลยครับผมอยู่แถบๆนี้เลยอยู่ไม่ไกลจากมอรังสิตเลยครับผมใช่ไหม
ใช่
วันนี้นะครับผมคำว่า cat Little Cat ก็ต้องมีอะไร
แมว
มีน้องแมวแมวร้องยังไงห้องห้อง มึงบ้าหรือเปล่า
หมา
อันนั้นหมานะฮะแมวร้องเมียวเมียวใช่ไหม
เราแอบดูอยู
นี่น้อง่อยู่ข้างหลังปะก็วันนี้ครบรอบกี่ปี
3 ปี
3 ปี เอาเงียบ
เอาตัวตอบสิ
3 ปี 3 เดือนแท้3 ปี 3 เดือนแล้วไปวันนี้ก็
ก็ยังดื้อเหมือนเดิม
ยังดื้อทะเลาะกันเหมือนเดิมทุกวันเลยเนี่ยคนนี้ทะเลาะกันทุกวันเลย
ก็ไม่ รู้จะ
ดื้อยังเป็นเด็กดื้ออยู่ไปเดี๋ยวเราไปดูน้องแมวข้างในดีกว่าว่า
ว่าจะมีพันธุ์อะไรบ้างน้องน่ารักนะ
น้องจะน่ารักหรือเปล่า น้องชื่ออะไรบ้างเมื่อกี้
เมื่อกี้น้องชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้เราแอบเข้าไปดูมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกรอบนึงคำนี้เราจะให้ทุกคนได้เห็นชัดๆเลยไปเข้าไปดูกันครับผม
ระวังน้องออกนะ
ไปครับผมวิน้องมายืนต้อนรับเลยสวัสดีสวัสดี ครับทุกคนมาได้ที่นั่งแล้วนี่น้องมานั่งต้อนรับเราด้วย
ใช่น้องนั่งต้อน
สวัสดีเฮ้ยทำไมตาเท่จังเลยตามีสองสีด้วย เฮ้ยตัวตามีสองสี
ตาเท่จังเลยเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
น้องชื่อหลิน
ชื่ออะไรครับ นี่น้องมาน้องมาน้องมาเขาก็เฮ้ยดูตาสิ
น่าดู เล่นกล้องนั้นอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ นี่ไม่มีแค่นี้นะฮะนี่
ชื่อเจ้า
มีตรงนี้อีกเยอะเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม
คือแมว
ที่เราสั่ง
นี้มาแล้ว
มีเมนูอะไรบ้าง
อันนี้เป็น
มาน้ำมา
โกโก้
จำไม่ได้
เอ้า อันนี้
แล้ว
ขึ้นมา
อุ้ยน้องขึ้นมาน้องจะกินด้วย
อันนี้ลิ้นจี่โซดา
ลิ้นจี่โซดา
น้องขึ้นมาชื่ออะไร
อันนี้เป็นนมโกโก้อันนี้เป็นนมโกโก้ครับ
ลงอยู่นั่นน่ะลงไม่
เฮ้ยน้องอยากกิน นี่ เดี๋ยวเราสั่งอาหารมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องแมวระหว่างนี้เราไปดูน้องดีกว่า ไปดูน้องดีกว่า
น้อง
อาทิ
สวัสดี ไปไหนไปไหน
อันนี้เร็วไม่รู้ไม่ถ่าย
น้องหนีน้องหนี สวัสดี
ให้ขนมหนึ่งชิ้นแต่ว่าปิให้เขานะคะเขาเคซี่กับ
ครับผม
enjoy มากอาไทยกินให้พี่หน่อย
มานี่มา
สวัสดี
มานี่แล้ว
ให้หน่อยเอาเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเป็นชิ้นเล็ก เออชิ้นเล็กๆเออนั่นแหละป้อน อืม อุ้ยอร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยครับเฮ้ยตัวขาวมาแล้วตอนนู้นไหม
ไม่แท้ค่ะ
เนี่ยตอนนู้น
ผสมไทย
เดินไปหาเดินไปหาลุกไปหา
มาเดียว
ผสมไทยอันนี้
ลุกไปหาเลย
ทำอะไรอ่ะ
เดินไปเลย
ทำไมต้องทำปากเหวออย่างนั้นด้วยแสดงได้กลิ่นแมว
สวัสดี
มีแมวเจอมาครับแมวชี้
เอาเหรอมีหน้าทำปากเหวอมากเลย
สวัสดี เล็กหน่อยเอาเล็กๆหน่อยมันใหญ่ไป
มาเดียว
อืม
กินไปแล้ว
มาแนะนำเมนูอาหารก่อนว่าในเนี้ยเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับผม โอเคตอนนี้ที่มีนะครับก็จะมีเป็น
เต็มเลย
พวกกะเพรานะกะเพราไก่กะเพราเนื้อ
มีกะเพราพาเดลี่ด้วยแต่หมดแล้ว
กะเพราหมูสับนะครับผม ก็ราคาเริ่มต้นที่60 บาทนะครับแล้วก็จะมีพวกสปาเกตตี้ก็มีสปาเกตตี้ ตอนนี้ที่มีอยู่นะครับผมก็จะเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะครับผมแล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมา อันนี้อร่อยมากผมชอบกินเลยนะอร่อยมากเลยนะครับ
จะกินมือลูก
ระหว่างนี้น้องก็มาอยู่กับเราด้วยนะฮะระหว่างนี้นะแล้วก็มีถ้าใครแบบว่าชอบเป็นข้าวที่เป็นแบบ สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับผมก็จะเป็นไก่ซอสเทริยากินะฮะแล้วก็ จะเป็นข้าวไข่เจียวก็มี อันนี้ก็กินได้นะเนี่ยกินได้ไหม เอามองมอง มองดูที่ตาน้อง พอบอกว่ากินได้ไหมน้องมองเลยน้องมองเลยเป็นข้าวไข่เจียวนะข้าวไข่เจียวหมูสับเบคอนอะไรมีหมดเลยนะครับผม สำหรับเมนูอาหารที่ผมสั่งไปก็มีทั้งหมด3เมนูนะครับเดี๋ยวรออาหารมาระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเล่นกับน้องตรงนี้ไปก่อนนะครับ ทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวครับ เป็นอะไรครับ เป็นอะไรเอ่ย ไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิเป็นอะไร หืม เป็นอะไร เหงาเหรอ เหงาใช่ไหม ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวครับ สวัสดีครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมกินน้ำอร่อยไหม อร่อยไหม สวัสดี เรียนทำไม
แมวตัวเล็กตัวแบบน่าสงสารตัว
금융거래법 및 외환관리법 위반 그리고 비자금 조작 혐의로 두 번 기획을 체포합니다.
วันนี้ทำอะไรเนี่ย
아이고 감사합니다. 어때래?
ตัวนี้ชื่ออะไร
아주 소문난 솜씨라. 영광인데.
น้องอยากเล่นด้วยเฮ้ยบัดดีเจ้าชายเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่เป็นเจ้าหญิงผู้หญิงตาสองสี มันไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะอร่อยจังเลย
เออ
사모님처럼 나하고 기분 있습니다.
มันจะกินเล็บมา
ถ่ายอะไรอะมนุษย์
มันจะกินเล็บ เล็บอร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
아, 이거 참.
ตัว
네.
อ่ะเดี๋ยวดูสิอ่ะเดี๋ยวสิ
아, 알겠습니다. 최선을 다하겠습니다.
ดูตาสิไหนดูตาหน่อยเฮ้ยตาสองสีเฮ้ยน้องน่ารักใครจะมาเที่ยวหาน้องมาได้ที่ไหนนะ
ที่ Little Cat Cafe Bistro
อยู่แถวไหนจ๊ะ
อยู่แถวรังสิตค่ะ
อยู่แถวมอรังสิตนะครับ มาแล้วน้องมีทั้งหมดกี่ตัวนะ15ตัว
5 ตัว
แมวน้องมีทั้งหมด15ตัวนี่ถ้าใครดูไม่เห็นว่าเยอะแค่ไหนนี่เราลองนับดูซิว่ามีกี่ตัว แล้วก็มีข้างบนอีกนะข้างบนก็มี
A few moments later.
ครับทุกคนมาแล้วเราได้อาหารมาทั้งหมดแล้วเราสั่งทั้งหมด3เมนู เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกก่อนเลยข้าวผัดเนื้อแดดเดียวนี่ของผมสั่งมาข้าวผัดเนื้อแดดเดียวเดี๋ยวเรามาชิมก่อนชิมเมนูดีกว่า ที่สั่งมา3เมนูอันนี้ข้าวผัดเนื้อแดดเดียว ลองชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม
อันนี้ก็ทำ
ตัวเนื้อมันไงบ้าง
เนื้อมีความนุ่ม
อืม
แล้วก็รสชาติดี เมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปก็คือ
ไก่เทริยากิปะ
ไก่เทริยากิมาเรามาชิมตัวไก่เทริยากิกัน นี่ฮะ
อ๋อผักทาน
อันนี้ก็เป็นวิธีการ
ลองชิม
เราก็ซื้อไปจำหน่ายให้ลูกค้าผมจะแบ่ง ก็มี
ไก่เน้นๆ
อันนี้
อันนี้งาดำ
ก็ได้
อร่อย
ไก่ใส่งาดำ
ต่อไปอันนี้สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศไก่
โกโก้นม
อะไรดูนี่อยู่
โควิดแล้วสงสารน้องเลยแบบ หลายๆที่ก็
เธอกินสปาเกตตี้ไม่เป็นเขาไม่ได้กินแบบนั้นสปาเกตตี้
มีแอร์สองเครื่อง
สปาเกตตี้เขาต้องกินอย่างนี้
ก็ไปไม่ไหวก็
เป็น
จริงๆแล้วตอนที่เซ็นร้านเนี้ยเขามีแอร์สองเครื่องนะคะแต่สองเครื่องเขาพัง
สปาเกตตี้ต้องกินอย่างนี้แล้วก็ดูนะ
เราเข้ามาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ แอร์เริ่มเสีย ข้างบนเราก็เปลี่ยนตัวใหม่แล้วตัวนั้น
เดี๋ยวแมวไม่แย่งกิน
แล้วก็ผ่อนไปแล้วก็มาต่อเครื่องที่สอง โควิดลงรอบที่สามไม่มีปัญญาส่งต่อ
มากแรก
คือต้องแบบ play safe เพื่อให้แบบไปได้ก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคน
เซ้ง
แล้วเดี๋ยวเรามาเล่น
ไม่มีใครมาเซ้งต่อต้องไม่มีใคร
อีกทีนึง
ครับทุกคนระหว่างที่ผมกำลังทานอาหารอยู่นะครับ ผมไปเห็นนี่ ที่ร้านนะครับผมมีเป็นแมสมีแมสจำหน่ายอยู่นะครับ
ใช่มี
แต่แมสนี้ ที่ความพิเศษก็คือจะมีตัวนี้ ก็คือจะเป็นรูปน้องแมวนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่จะมีรูปน้องแมวอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ผมก็มีจำหน่ายอยู่ในราคา เนี่ยจะมีบรรจุอยู่10 ชิ้นในราคา 80 บาทเท่านั้นเองนะครับผม10 ชิ้น 80 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็สามารถเข้ามาซื้อในร้านได้เลยนะครับ มาเล่นกับน้องแมวมาทานอาหารนะครับผมอาหารอร่อยมากนะครับ อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับ ผมนี่มีแมสแบบนี้ด้วย
เราอ้วนแล้ว
เดี๋ยวทานอาหารต่อ
มีงบ
คุณปู่ไหมเนี่ย
หนอ
มาแล้ว
จาก
มาแล้ว
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
มาแล้ว จะนั่งแล้ว
เขาเข้าแหละแต่เขาไม่ได้มานี่ไงเพราะว่าพรุ่งนี้มันฝน
เนี่ยมันจะนั่งแล้ว จะนั่งกับตัวแล้ว
มันก็มีปัญหาอันนี้คือที่คุยกับ ว่าเออหายไปไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นช่วงเรียน
ครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำชื่อน้องกันว่า แต่ละตัวชื่ออะไรนะเริ่มตอนนี้ก่อนเลย
น้องชี้มา
สวัสดีอาชี อาชีดูความพิเศษอยู่ที่ตานะครับ นี่ นี่ อยู่ที่ตานะครับเรามาชื่อต่อไป น้องตัวต่อไป นี่มันตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไรครับผม
บูครับ
บูบู ดูหน้า
ไอ้นี่ชอบเล่น iPad เล่นโทรศัพท์
เนี่ยตอนนี้นะครับตัวนี้อะไรครับ
ชื่อโกโก้ค่ะ
โกโก้ครับสวัสดีน้องโกโก้
โก้ พี่น้องกันนะกับบูบู
มาออกมาดูข้างนอกสิ
เมา
มาดูตัวนี้
วันนั้นชื่อซอมบี้
ซอมบี้
ดูหน้ามันเด็กมันจะติดอยู่เลยนะ
ซอมบี้ เหมือนหลับอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่
<laughs> น้องหลับอยู่ใช่ไหม
นางสะกดจิต
นี่ตัวนี้ละตัวเนี่ยตัวนี้ละครับ
ชื่อเลโอค่ะ
เลโอ
เลโอ ไม่ทำอะไรหรอกเขาเป็นแมวตุ๊ด
แมวตุ๊ด
เลโอ
เลโอ
ดูมองดูมอง
แมวตุ๊ด
เติม
<laughs> นี่มาดูตัวน้องนี้
อันนี้ส้มอันนั้นส้มฉุน
ส้มฉุน
ส้มฉุน ส้มฉุน อันนี้ชอบทำเสียงเล็กเสียงน้อยแล้วจะมี
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อส้มฉุนใช่ไหมครับ
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
หนูง่วงครับ
อันนี้ลูบี้
รูบี้
ลูบี้นี่เป็นลูกครึ่งไทยกับเบงกอล นะเบงกอล exotic ที่ระแวงแล้วก็ห่วงตัวค่ะ อะไรกันเนี่ย
นี่ตัวนี่ตัวนี้
เดี๋ยวเรามันไม่ต้องกินยาอีก
สวัสดีชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อวีว่าค่ะ
วิวาวิวา
ทำหน้าน้องทำหน้า
ไม่ดูหน้าไม่ดูสายพันธุ์เลย
วีว่า
ไม่ดูหน้าไม่ดูสายพันธุ์เลย
네가 사람들의 무리에서 벗어나는 순간
เนี่ยน่าจะแนะนำตอนที่มันนั่งเองนะ
ครับทุกคนอิ่มแล้วอิ่มมากตอนนี้จุกๆไปเลยครับอร่อยมากเลยใครอยากจะมาก็มาได้ที่ไหนนะ Little Cat Cafe and Bistro ครับผมแล้วก็นี่เราได้แมสไปด้วย น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะใส่แมสแล้วก็ออกไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เท่านี้แหละใครอยากที่จะมาเล่นกับน้องแมวก็มาได้เลยนะครับผมมีทั้งหมดกี่ตัวนะ15 ตัวน่ารักทั้งนั้นเลยใช่เดี๋ยวตอนนี้ น้องต่อยกันอยู่ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ดูที่ใครจะชนะ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วย
นี่น่ารัก นี่เขาใส่เรา นี่น้องแมวสองข้างมีสองข้าง ไป
ตัวมันสะดุ้งอ่ะ
bye bye